สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง
กับบรรยากาศฝนตกลินลิน
ครับ สายฝนรินๆอีกแล้วเช้านี้ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อคืนนี้
ทั้งคืนอีก <laughs> แล้วก็มาต่อตอนเช้าอีก
<laughs> ยังยังบ่ได้แบบ ยังบ่ได้หยุดเลยนะบอกเคนแต่บ่แห้งจ้ะลินลินแบบนี้แหละ
ครับผม รินๆแต่ยังไม่ได้ไปเบิ่งน้ำเนาะนาว่าน้ำจะเริ่มมาแล้วผมเตรียมกระดุ้งเตรียมสะดุ้งหรือยอไว้ทางหลังเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยออกไปหาอยู่หากินครับ
น่าจะ แม่นจ้ะ เช้านี้ก็พาพี่น้องมาทำเมนูไว้มาทำมากินข้าวจ้ะนี่แจ่วปลาทูแจ่วปลาทูด้วยจ้ะเนี่ยสติ๊กต้มกับน้ำปลาแดกเอามาตำจ้ะแล้วก็ปลาหวานปลาหมึกทอดแล้วก็หน่อไม้เมื่อวานที่เราหากันมาเนาะเอามาต้มมากินกับแจ่วจ้ะผักกะนี่กระถินข้างบ้าน
ง่ายๆ
กินกันสองคนจ้ะเด็กๆกินก่อนหน้าแล้ว
ครับผมมาแซ่บๆนำกันครับ มาครับ เมนูง่ายๆยามเช้า
กินสองเถา
<laughs> บรรยากาศฝนรินๆ
คุยเลยเด้อบอกเคนเด้อนี่บ่ต้องจำคุยเลยอืมมาจ้ะพี่น้อง
เป็นปลาทูหวานขนาดนั้นไข่ปู
มีเหือมีแหงจังพาพี่น้องไปยกยอฝนฟ้านี่มาแล้วแหละน้ำเนาะ
ครับมาแล้วฝนแต่เมื่อวาน
อืมตกทั่วประเทศบ่ฝนฮะ
บ้านพี่น้องตกอยู่บ่เนาะอำเภออำเภอปลายพระยาเดี๋ยวจะมีตกขนาดใส่ยาวๆเลย
เมื่อคืนอึ่งห้องนอนสวดๆอยากไปหาย่านเคอร์ฟิว
<laughs> สบาย
<laughs>
ติดเคอร์ฟิว
สามสี่ทุ่มเพิ่นก็งดออกบ่ให้ออกจากบ้านเนาะ พี่น้องบอกว่าเอาฝนมาทางบ้านเฮาแน่ อยู่ใส่บุแถวติ๊กอ่านคอมเมนต์เมื่อคืนนี่ไล่ฝนให้แน่เขาที่แห่งตายแล้วอะ โทษฝนก็ได้เนาะ อืม เอาถึงกระบี่ก็หากระตุกให้เนาะบ่เคนก็หน้ากระแรงจ้ะ คุยคุย
ฝนแบบนี้แหละเราจะได้ บัดฝนหมดเราจะได้ไปเก็บเห็ดอีก
เนาะ
เออ
มีหวกกินอีก
<laughs>
เมื่อคืนก็แต่ละออกกบเนาะ
ออกออกเพราะว่า
ออกมาไข่
แรงหลายวัน
ห้องนอนสวยๆแล้วเมื่อคืน
แซ่บ
กินแน่
กินแล้ว
ปลาหวาน
แต่ฉันฉีกหลายตอนละ มันกินกับหน่อไม้นี่ เอามาลวกไว้กินกับจู้กับแจ่วก็แซ่บเลย
นี่ก็ตำมะหุงก็ได้แซ่บ ตำกับมะหุงเลย
เอาไปผัดไปแกงต่อก็ได้เนาะ
แม่น ผัดแต่ไข่ บรรยากาศน่านอนเว้นนะ
อากาศฝนริน เรียกฝนรินเลยเนาะ
ฝนริน
ตกแบบนี้ฝนริน ภาษาเหนือก็เรียกฝนเหนือฝนอ่อย
แม่นติ
นั่น
ฝนปล่อยเด้อ
ฝนอ่อย ภาคกลาง ตกปล่อย
ภาคใต้เด้อ แซกแซก
ๆ <laughs> แม่นบ่
ฝนตกแซกแซกแม่นบ่พี่น้อง
อะไรเนี่ย
เอิ้นภาษากับแต่ละที่มัน
คือกัน
บ่คือกันเนาะ
ฝนย้อยอยู่ปักปักนะฮะละ
<laughs>
อืม
แซ่บ บ้านเฮาบ่แม่นเฮ็ดปวกออกอยู่แล้วบ่
เฮ็ดกก
เป็น
กกจิก บ่บ้านเฮา
ปกจิกปกตับแล้ว
ครับ จิก
อยู่ใต้หันพูนเกือบเกือบ
เดือน
หน้าหนาวพู
อืมเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบ
สิบสิบเอ็ดเนาะ
เดือนสิบขึ้น
บางปีก็ช้าหน่อยก็เดือนสิบเอ็ด
นะ บางปีก็เร็วกะบุญเดือนสิบพอดี
แม่เดือนสิบพอดีออกมือเดือนสิบพอดี
คือบ้านเขาติ๊กบ้านเขาติ๊กก่อนบุญเขาสากบ่บุญเดือนสิบค่ะ
มันเข้าสาก
อันเดียวกัน อันเดียวกันแหละ
อันเดียวกัน ใจกับบุญเดือนสิบ
คุณแหละ บุญเดือนสิบคุณแหละ เฮ็ดปวกทางภาคใต้จังเริ่มออกจ้ะ
ดอกใหญ่
ดอกขาวๆหั่น เอิ้นเฮ็ดโคน
โคน มี
เฮ็ดปวกดอกใหญ่ๆหั่น จังว่าเฮ็ดปวกพี่น้องคนใต้เอิ้นเฮ็ดจูน
ดอกขาวๆคือเห็ดเบื่อแหละพี่น้อง
บ้านเฮาบ่มี
<laughs> พี่น้องจะมาเห็ดเบื่อบ่เคยเห็น
ตอนยังน้อยก็ทอดได้เนาะ
แม่น
กินข้าวกับป่นนะต้องผักหลายๆอย่างแซ่บกินกับผักนะ
อืมมันออกไปเก็บเลย ฝนริน นี่ได้หน่อไม้มากับกระถินไปไกลบ้าน มาบ้าน
แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ มีผัก กับน้ำพริก
อืม
การจำทางมือไว้บะ
ปั้นมาแน่น
ปั้นแน่นๆนะ
กินมาสิบปียังปั้นบ่เป็นอยู่ ย้ายไปเลยแหละ
แซ่บ
กินมีเหือมีแฮง ออกไปล่าไปเบิ่งน้ำก่อนน้ำมาหลายเขาก็สิเตรียมยอเตรียมสะดุ้งไปยกเนาะ น้ำเพราะว่าภาคใต้นี่
แม่นจ้ะ
ถ้าฝนติดต่อกันหลายๆมื้อ มันจะมีน้ำมาเนาะน้ำหลาก น้ำตามป่าตามสวนมารวมลงเป็นคลองแบบนี้ทำให้มาเร็ว
แม่นจ้ะ
แล้วก็ไปเร็ว
แม่น
<laughs> มาไวไปไวครับผมก็จะได้พอได้ยกสะดุ้งอยู่เนาะ
หาเร็วไปเร็ว แม่นจ้ะ
วันนี้ มันก็พากันกินไปเรื่อยๆก่อนครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แซ่บต่อแซ่บต่อ